문법 에 นะคะ วันนี้ 에 명사 명사 ตัวนี้จะเป็นเวลานะคะ ตัวนี้จะเป็น 에 ชี้เวลา แต่มาดูกันว่ามันชี้ยังไงทำยังไงนะคะ 언제 한국어 수업이 있어요? 언제 เมื่อไร 한국어 ภาษาเกาหลี 수업 นี้ก็จะประมาณแบบว่าชั่วโมงเรียนเวลาเรียนคลาสเรียนอะไรประมาณนี้นะคะ 있어요 มีเรียนภาษาเกาหลีเมื่อไหร่ประมาณนี้นะ 언제 한국어 수업이 있어요? 금요일에 한국어 수업이 있어요. 금요일 คือวันอะไรคะ วันศุกร์นะคะ เรามาลองดูวันกันนะ 월, 월요일, 월, 화, 수, 목, 금, 토, 일 นี่นะ 월요일, 화요일, 수요일, 목요일, 금요일, 토요일, 일요일 นะคะ มันก็จะเวลาเราจำให้เราจำที่เฉพาะตัวหน้านะ เพราะตัวหลังมันจะเป็นโยอิลหมดเลยใช่ไหม เทคนิคที่ฮานึนจำทั้ง 7 วันนี้นะคะ 월, 화, 수, 목, 금, 토, 일 แค่นี้นะคะจำแค่ตัวหน้านะนี่ก็จันทร์อังคาร พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะจำแค่ตัวหน้านะก็คือตัวนี้นะ 월, 화, 수, 목, 금, 토, 일 นะคะเทคนิคในการจำวันนะคะ 금요일 ก็คือวันศุกร์นี่นะวันศุกร์นั่นเองนะ บอกว่ามีเรียน금요일에 한국어 수업이 있어요 นะ ตอนวันอันนี้ก็เขาก็จะประมาณว่าตอนวันศุกร์อะ มีเรียน ภาษาเกาหลีนะเรียนอันนี้ค่ะเนี่ยอันนึงแปลให้มันแบบฟังรู้เรื่องเฉยๆนะอันนี้ไม่ได้แปลว่าเรียนนะแต่ว่ามันแปลว่าชั่วโมงเรียนคลาสเรียนนั่นเองนะคะ 수업 นะ 7시 일어나다 นะ 7 โมง ตื่นนะ 일어나다 แปลว่าตื่นนะตื่นลุกขึ้นนะลุกตื่นอะไรประมาณนี้นะตื่นจากการนอนนะ 7시에 일어나요 นี่นะคะเขาก็ใช้ 에 ในการชี้โมงนะชี้เวลาเนี่ยนะคะว่าตื่น ตอน 7 โมงประมาณนี้นะความหมายของมันนะ ตื่นตอน7โมง 오전 오전 ในตอนเช้านะในช่วงเช้า 한국어 공부를 하다 오전 한국어 공부를 하다 오전 ตอนเช้า 한국어 ภาษาเกาหลี 공부를 하다 เรียนทำนะคะทำเรียนหนังสือนะทำเรียน เรามาดูนะคะ ก็จะเป็น อะไรคะ 오전에 한국어 공부를 해요 นะเราจะแต่งเป็นประโยคแล้วจะไม่ฮาดาแล้วนะอันนี้ก็เป็นเฮโยใช่ไหมตอนนี้ก็เป็นอิโรนาโยนะ ผันในรูปแบบอาโอยูนะคะ ต่อไปนะคะ목요일 약속이 있다 목요일 วันพฤหัส약속แปลว่านัดนัด อิตะมีนะเขาก็จะประมาณแบบว่าวันพฤหัสนะมีนัดนะคะ ก็จะเป็นอะไรคะ목요일에 약속이 있어요 นะวันพฤหัสนะมีนัดนะ 주말 주말 ในสุดสัปดาห์นะก็เสาร์หรืออาทิตย์ก็ได้นะไม่ได้เจาะจงว่าเป็นวันอะไรนะแต่ เป็นวันสุดสัปดาห์ก็คือเสาร์หรืออาทิตย์นั่นเองนะคะ 주말 생일 วันเกิด 파티를 하다 จัดงานวันเกิดนะ วันเขาบอกว่าวันสุดสัปดาห์จัดงานวันเกิดก็จะเป็นอะไรคะ อันนี้ก็จะตอบว่า주말에 생일 파티를 해요 นะคะ 내일 친구를 만나다 내일 พรุ่งนี้นะแต่คำว่า내일 내일 พรุ่งนี้หรือว่าเมื่อวาน เดี๋ยวฮนึนจะบอกนะคะว่าเขาไม่ใช้อะไรบ้างนะที่ใช้ a นะที่ชี้ a ก็จะเป็น 내일 เฉยๆนะคะ 친구를 만나요 만나요 มาจาก만나다ที่แปลว่าพบหรือเจอนะพรุ่งนี้เจอเพื่อนนะคะ มาดูนะคะ친구하고 이야기해 보세요 ลองคุยกับเพื่อนดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฮานึนแล้วกัน อันนี้เป็นใครก็ได้นะถามลองคุยกันดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อใช่ไหมชื่ออันนี้ก็จะเป็น질문ก็คำถามนะคะ 오후에 뭐 해요 ตอนบ่ายทำอะไรคะ ฮานึนก็จะบอกว่า 오후에 집에서 쉬어요 นะ มันบอกว่าตอนบ่ายที่บ้านนะพักผ่อนนะพักผ่อนที่บ้านในตอนบ่ายนี่เองนะคะ 주말에 뭐 해요? 주말에 뭐 해요? วันสุดสัปดาห์ทำอะไร อันหนึ่งก็จะบอกว่า 주말에 ดูหนังกันแล้วกัน 영화를 봐요 วันสุดสัปดาห์ดูหนังนะคะ 언제 점심을 먹어요? เขาถามว่ากินมื้อเที่ยงนะเมื่อไหร่ มื้อเที่ยงก็ 12시에 점심을 먹어요 เพื่อนๆลองทำดูนะคะ 언제 한국어를 공부해요? เมื่อไหร่ภาษาเกาหลีเรียนนะเรียนภาษาเกาหลีเมื่อไหร่ อันหนึ่งก็จะบอกว่า 매일 2시에 한국어를 공부해요 อันนั้นบอกว่าทุกวันเลยนะทุกวันตอน2 โมงเรียนภาษาเกาหลีนะ 무슨 요일에 쉬어요 วันอะไรพักผ่อนนะพักผ่อนวันอะไรนั่นเองนะโยอิลแปลว่าวันนะวันอะไรวันอะไรที่พักผ่อนนะ 토요일 นะ 토요일하고 นะเนี่ยบอกว่าวันเสาร์กับวันอาทิตย์ 일요일에 쉬어요 นะพักผ่อนวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะทีนี้มาดูข้อจำกัดนะคำว่า 언제 언제 เมื่อไร 그저께 그저께 เมื่อ 그저께 นี่เมื่อวันซืนนะ2 วันที่แล้วนี่เองนะ 어제 เมื่อไร 어제 เมื่อวาน 언제 เมื่อไรเมื่อวันซืน 어제 เมื่อวาน 오늘 วันนี้ 내일 พรุ่งนี้ 모레 มะรืนนี้ 매일 ทุกวัน เอนะคะเนี่ยของวันเนี้ยที่เขาว่ามาเนี่ยนะ เขาจะไม่ชี้ 에 นะเขาจะไม่ใช้ 에 นะ 쓰지 않아요 ไม่ใช้ 에 นะ ก็จะประมาณนี้ตัวอย่าง 내일 학교에 가요 ประมาณนี้นะ โอเคนะคะทุกคน วันนี้สวัสดีค่ะ